สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ วันนี้ยายฉิมมีต้นไม้ห้าชนิดมาแนะนำนะคะ ต้นไม้ห้าชนิดดูดโชคเข้าบ้าน ดูดโชคดูดทรัพย์เข้าบ้านนะคะ เรามาดูกันว่ามีต้นอะไรบ้างที่จะมีอภินิหารขนาดนั้น ต้นไม้ดูดโชค ความจริงแล้วมันเป็นต้นไม้ที่ช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะ ถ้าเรามีพืชมีต้นไม้ป้องกันอันตรายได้ ไม่ให้สัตว์เข้าบ้าน สัตว์พิษเข้าบ้านมันก็เป็นโชคของเราอยู่แล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ควรจะมีติดบ้านเอาไว้สักห้าอย่าง จิงจูฉ่ายค่ะ จิงจูฉ่าย กุ้ยช่ายม่วงนะคะ กุ้ยช่ายประดับ กุ้ยช่ายประดับหรือกุ้ยช่ายม่วง ต้นดาวเรือง ดาวเรือง ต้นระย่อม และต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ห้าชนิดนะคะ ควรจะมีติดบ้านไว้ ช่วยดูดโชคเข้าบ้าน ป้องกันอันตรายสัตว์มีพิษ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายฉิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ